สวัสดีค่ะทุกค
อย่ากัดกันเดี๋ยวทะเลาะกัน
น
อย่าทะเลาะกัน
วันนี้มาพบกับลำไยอีกแล้วนะคะ
ทะเลาะกันลูก ไป
พามาอัปเดตหมาน้อยอีกแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องสวัสดีครับหน่อยเร็ว เอาใหม่นะสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีสวยๆลูกสวัสดีครับ
สวัสดี ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก่อนลูก
อืม อันนี้ชื่อลาเต้นะคะ น้องลาเต้ค่ะ
สวัสดีครับไปเลย
สวัสดีครับผม น้องลาเต้นะคะ
ใครใครใคร
น้องลาเต้
ไอ
อันนี้น้องอะไรนะ
อันนี้เอ่อมอคค่า
มอคค่า
ใช่ไหม มอคค่าหรือหรือคาปู
หืม
คาปูคาปู
อ๋อ น้องคาป
คาปูชิโน่มันคล้ายๆกัน
ู คล้ายๆกันนะคะ น้องคาปูนะคะ
อ๋อใครใคร กระแหล่งน้อย
อ่า อันนี้ชื่อ
กระแหล่งน้อย
กระแหล่งน้อยนะคะ
ผอมตัวเล็ก
เขาตัวเล็กก็เลยเรียกชื่อว่าเขากระแหล่งน้อยนะคะ
เขาชื่อ นมชมพู
ชื่อจริงเขาชื่อนมชมพูนะคะ <laughs> อันนี้แม่เขาค่ะ
ดีครับ
ค่ะ วันนี้ลำไยก็เพิ่งเลิกงานนะคะ เลิกงานปุ๊บก็วิ่งมาหา
เนี่ย
หมาน้อยเลยค่ะ
ช็อกโก้เนี่ยช็อกโก้
เลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็เฝ้า แล่นมาหาหมาน้อยเลยจ้ะทุกคน
ช็อกโกแลต
<laughs> คิดฮอด คิดฮอดหมาน้อย
อันนี้ชื่อช็อกโกแลตช็อกโก้
ช็อกโกแลต
ตัวนี้
ช็อกโกแลต กลายเป็นฟาร์มหมาเลยจ้ะทุกคนตอนนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ น้องหมาก็เริ่มแข็งแรง แต่ละตัวก็เริ่มแข็งแรงขึ้นนะจ๊ะ
เริ่มดื้อแล้ว
เริ่มดื้อเริ่มซนแล้ว
ไปไปเล่นไปลูกไป
เริ่มดื้อเริ่มซนแล้วตอนนี้
ไปเล่นไปวิ่งเล่นไป ครับปูไปเล่น
เริ่มดื้อเริ่มซนแล้วทุกคน
แม่งับหัวแล้วนะกระแหล่งน้อย แม่งับหัวแล้ว
เริ่มดื้อเริ่มซนแล
มันไปไหนโอ้เลย
้ว
เราข้ามนี้ลูก มาทำอะไรตรงนี้
พาเพิ่นอั่นออกมาเล่นตรงสนามหญ้าเนาะค่ะเนาะ
มา มามา
เออเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งแม่เพิ่นนอนนั่นล่ะ
มาเลย มาเลย มาข้ามมานี่ มาเลย
เล่นกับหมาค่ะทุกคน <laughs> เล่นกับหมาน้อยนะคะ
มามาต่อสู้กันเลยมา มาต่อสู้กันอุ้ย
อืม
มาต่อสู้กันเลย
เบิ่งเพิ่นต่อสู้กันนี่
ต่อสู้กันเลย
เล่นอะไรกันนะคะ
เห็นไหม ลาเต้มันเก่งนะเห็นไหม
เออ โห ลาเต้เก่งจังเลย
มาต่อสู้กันเลยมา เห็นไหมกัดได้ทุกตัวเลย
โอ้ย แม่
เห็นไหมสู้ได้โอ้ยนี่อ้วนนะเนี่ย มอคค่าเนี่ยมันกินเยอะ
อืม
มา มากัดรองเท้าเลยใครจะกัดรองเท้ามานี่
ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำเด้อจ้ะเนาะ สวัสดีครับผม
ใครกัดรองเท้าแม่จนหมุนหมด
น้องกระแหล่งน้อย
ใครกัดรองเท้าจนหมุนหมดแล้วเนี่ย
ไหนไหนใครกัดรองเท้า
ฮะเนี่ยใคร ผลงานใคร้
โอ รองเท้าใครเนี่ย
ฮะ
โอ้โหรองเท้าแม
ฮะ ผลงานใคร่บอกมา ผลงานใคร สารภาพมา ผลงานใคร ฮะ ตีหน่อยสิ
ผลงานใครคะเนี่ย
เออหืม หืม
คนไหนกัด
มามา สู้กันเลย
คนไหนกัดรองเท้าแม่นี่
เอ้ย หยอกหยอกเลยหยอกเลย อ่ะเตะหน่อยเอ้ย
อืม
เอ้ย มา เตะเลยมาเลย มาเลยเอ้ย
โอ้โห เสียรองเท้าไปแล้วจ้า โดนหมากัดเรียบร้อย
มามาสู้กันมา มาสู้กันเร็วมามา
เขาม่วนเนาะ ได้เสียสละ
มาเอ้ย
อืม
มันกำลัง เขาเห็นขั้นเขียว
คันแข้ว
หมันเขี้ยว
แข้วกำลังแบบว่า เขากำลังฝนแข้วเขาอะนะ <laughs> โอ๊ย ดูแม่เขาดิ น่ะ กัดลูกทำไม โกโก้ โกโก้ อย่ากัดลูก
เขาก็ เขาหยอกเฉยๆเขาไม่กัดจริง
เนาะ สิคาบคอลูกเฮ็ดหยัง โกโก้
กระเหล่งน้อยมันดื้อนะ แม่มันดื้อ
แม่เขาบอกว่าอย่าไปกัดรองเท้า
ให้เขาห้าม
แม่เขาห้ามไง
เห็นไหมกระเหล่งน้อยมันมันชอบรังแกคนอื่น
นั่นนั่น อืม กระแหล่งน้อย
แม่มันเลยทำโทษ เห็นไหมเป็นตัวเมียนะแต่มันมันเก่ง
อืม
ลาเต้มานี่ลูกลาเต้อย่าไปยุ่งกับกระแหล่งน้อย
ลาเต้แผลหายดียัง
ยังใกล้แล้ว มาไอ้อ้วนมาเลยอ้วน มาเลยอ้วนมาให้เตะหน่อยเนี่ย้
โอ ยรองเท้าแม่
เตะกระแหล่งน้อยเอ้ย เอ้ย
แม่ไม่มีรองเท้าออกกำลังกายเลยทีนี้
เอ้ย มาให้เตะแล้ว เตะ
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วจ้าตอนนี้
มา มาสู้กันเลยมายอมแพ้แล้วเหรอ ยอมแพ้ยัง ยอมแพ้ยัง มา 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 มาเอ้ย เอ้ยมาเตะเลยเอ้ยเอ้ย ส่วนกระแหล่งน้อยมันชอบรังแกคนอื่น อืม เอาจริงแล้วเอาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วไอ้อ้วนสู้เขาไม่ได้ไอ้อ้วนเอ้ย
กัดอะไรกันคะ กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังเดี๋ยวให้กินก่อนนอนอีกรอบนึง
อ๋อเหรอเขาให้กินก่อนนอนเหรอ
เมื่อกี้ให้กินนิดเดียวเพราะว่าจะขับรถออกไปแล้วเขาตามไง
อืม
ก็เลยให้ให้ให้เขากินเขาจะได้อยู่กับที่ไม่ต้องวิ่งตามรถ
อืม อืม
รองเท้าพังหมดแล้ว
รองเท้าพังหมดแล้วตอนนี้ อืมเด็กๆซนมากเลยกัดรองเท้าแม่ แม่ไม่มีรองเท้าออกกำลังกายเลย
มานี่เร็ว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 มานี่ เร็ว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 มานี่เร็ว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  มานี่เร็ว มานี่เร็ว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  ไป ไปเที่ยวกันนะ ไปไหม ลาเต้ไปไหม ไปไหม ใครไปอีกเอาค่ะ หืมไอ้อ้วน หืมอุ้มไม่ไหวอ่ะหนัก
<laughs>
หนัก เอ้ย หืม หืม กัดมันลูก กัดมันเลยมันกัดรองเท้าพ่อเลย สู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอฮะฮะสู้เหรอ ฮะสู้เหรอ สู้ไหม
ไปเข้าบ้านเลยไหมทีนี้
ไป
ค่ำแล้ว
เข้าบ้านเนี่ยไป
ค่ำแล้วเนาะ
ให้เขาเล่นนี่ก่อนไม่เป็นไรเราไปกินข้าวกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาให้อาหารเขา
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเนาะทีนี้เนาะ
เขาไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเขา
เขาอยู่นี่ใช่ไหมโอ้ดูดิรองเท้า
เขาอยู่ในบริเวณบ้าน
ดูรองเท้าคุณแม่สิคะ
หมุน
มุนบนละจ้า เสียสละเกิบเนาะให้เด็กน้อยได้ยองได้ได้ฝนแขวจ้ะ <laughs> เสียสละเกิบละ
เอาละเอาละ
โอ้ย เรียนเด่นคักเลยจ้ะนี่อุ้ย เบิ่งตัวนี้สองตัวนี้ แล้วก็อันนั่น
ไป
เนาะ
เข้าบ้านกันนะ
โอเค
อยู่นี่นะห้ามออก
เดี๋ยวลำไยไปกินข้าวก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ห้ามออกไปถนนนะ
จ้า
เล่นในบ้านนะ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยก็เอามาฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่กด
อะไรไหม
ไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า
นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อย่ากัดหางกันเดี๋ยวหางขาด อย่า